เอามุดน้ำมุดน้ำแข่งกันแล้ว
มุดน้ำแข่งกันมุดน้ำแข่งกันมุดน้ำแข่งกัน
บ่ครับเดียว
เอากูกันนะ
พี่น้องเป็นพยานครับ
กูกันนะ
ฮะ
ผู้ใดขึ้นก่อนพี่น้องเห็นเบิด
กูขอเบิ่งกล้องเด้อกูขอรีกล้องมึงพร้อม
เออ เออ
เทียเดียวเลย
เดี๋ยวเลย
ถึกตัวหัวเด้อ
เออ
อันรีกล้องเบิ่งหันเห็นผู้ใดโกงนี่คือตัวหัว
หัวได้ป่ะ
ผู้ใดผู้ใดแพ้ดิ
เออ
ผู้ใดว่าเป็นหยัง
ผู้ได้แพ้คือตบหัว แพ้แพ้ถึงตบหัว
ผู้ใดโกงกันถึงตุ้มหัว
เออ
เอา
ได้ได้
เอา
เอาได้ให้สัญญาณ
หนึ่ง
หนึ่ง
ได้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  อย่างอย่างกูเลยกูอยากยันแบบมึงอะแบบชอบเลยวะมึงอะ
เอาหนึ่ง
ว่าใครวะมึงอะได้ได้ได้เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
บ่เปิดเปิดกล้องกันถือตัว
เออ
ไม่เพี้ยนมองอย่าง
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมาไม่จำได้
เอา
อยู่ข้างหลังกันแม่นด้วย
มาอยู่นี่มาอยู่มาอยู่ตรงกลาง
มองกันอยู่ตรงนี้
บัว ไม่กวนกู
บอกไอ้บักวัน
ไม่กวนกูบัวไม่กวนกู
บักวันบักวัน บักวันบักวันไอ้เจ้าไอ้เนี่ย
โอ้กูอยู่ข้าง บัวกูไม่อยากอยู่ข้างงานจอบ ไม่กวนกู
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูกูอยู่นี่ดีกว่า ไอ้จอบอยู่หันเลยจอบ
ทำเด้อ
ขออนุญาตลงเพจน้ำเด้อ
เอาเด้อ มุนน้ำแข่งกันนะ
เอา
ตัวนึง
น้ำแข่งกัน
ขอบคุณ ขอบคุณจากช่องมาเท่าเลยนะ
ไอ้เนี่ยมุดน้ำมุดน้ำแข่งกัน
อ่ะ
อ่า
ขันจังไหนก่อนขันโกง
ผู้ใดโกงผู้นั้นถือตบหัวเดี๋ยวพาไปรีเอาเบิ้งน้ำเลย
ตบหัว เออเดี๋ยวไปรีกล่อง
เออ
เออรีกล้องรีไปเลย
มึงเลย
รีกล้องมึงเลย
ผู้ใดมันก็เห็นอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ผู้ใดแพ้
มา
ผู้ใดแพ้ก็ถือตบหัว
เออ
อ่ะ
เทียนึง
มา
พร้อมนะ
เกมก็คือเกมบ่มีอ้ายบ่มีน้อง
เออ
บอกไปก่อนเนี่ย
กูช่วยกันแล้วกูเลย
บ่เกี่ยว
มาน้ำให้
พร้อมนะ
หนึ่ง สองสาม ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักบิว บักบิว
โอ้ยเอ้ย
รอดว่ะ
เห็นเห็นคนขึ้นมาแล้วกูเรียกร้องขึ้นมาเหมือนกัน
บักไหน
กูอยากคุยแม่งกักตัว
อ้าว
อ้าวมีบ่ครับมีบ่
บรู้ละผู้ใดขึ้นก่อน
บอกกูจะเพิ่งรู้ว่ากูอยากคุยอ่ะกูอยากคุยแม่งเสียงดัง
มีมีมี
อ่ากูเห็นคนขึ้นมาเร็วคนหนึ่ง
กูจะได้หนักไง
ไอ้นั่นละ
กูเห็นคนขึ้นมาเร็วคนหนึ่ง
ผู้ใดผู้ใดมาผู้ใด
เฮ้ยมึงขึ้นมาก่อนกู
บ่บ่เอาเบิ่งเบิ่ง
ผู้ใด
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
ผู้ใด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 
เช็ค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 คนเลย
เช็คเช็คเช็ค
เสมอเสมอเสมอสองคนเสมอเสมอเสมอ
วัดกันสองคนวัดกันสองคน
เสมอเสมอเสมอ แม่งขึ้นพร้อมกันนี่ดีอ่ะหัวหัวพ่นน้ำพร้อมกันเลยอ่ะ
กำลังใจนะกำลังใจนะกำลังใจนะมา
ไปซ้อมตบง่าย
รอบ
ฮะ
ซ้อมตบ
มาได้มาได้มาได้
เอายัง
รอบตัดสินครับพร้อมแล้วใช่ไหม ยัง
ไว้ก่อน
รอบตัดสินนะครับ
อย่ากวนเด้อ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สองสาม
แต่มันถือว่าย่อมอยู่แต่ว่าแข่งมันไอ้มันเสียแล้ว มันขังเลย ช่วงพายุเข้ามุดน้ำ
นั่น
พายุเข้า
มุดน้ำแบบพายุเขา
ช่วงพายุเข้าโอ้โหขึ้นลมแรงครับ
โอ้คลื่นลมแรงครับ
อ้าว อ้าว บ้าบ้าบ้ามึงแพ้เขา มึงแพ้เขา
อ่าบทลงโทษครับ บทลงโทษครับ
เอาก่อนเอาก่อน
คนละหนึ่งทีครับ
เอาคนละหนึ่งคนละหนึ่งหนึ่งทีอะไร
อ๋อ
ฮะ
ก็หัว
อ๋อนี่เหรออ๋อโอเค
ใช่
มามามา
บอกไอ้นั่นไง
ฮะ
แม่ไงชนะ
ผู้ใดขึ้นก่อน
มึงขึ้นก่อน
นิดเดียวบ่
มึงบิวขึ้นก่อน
บอยโดนอยู่เด้
โอ้ยโดนโดน
ซีวีอยู่เด้
ฮะ ที่อ่ะพี่
แล้วผู้ใดตีน้ำกูทั้งอยากไอ
บ้าไปนี่มันขึ้น มันต้องจับเส้นกันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นผู้นึงขึ้นก่อนผู้นึงกับผู้หูไง
เนี่ย
อืม
เออ
มาไอ้
บอยมึงเปลี่ยนกูไป เอาไปยับเปิดกันเลย
เฮ้ยไม่อยากเปิดก่อนว่าตรงนี้คนเปิด
เอาบอสบอสไปก่อน
อันนี้กูอันนี้อันนี้กูโอ้ยเอาไปอยากเห็นมัว
เออ ไม่อยากเห็นเลยมันคือหางเลย
ไม่เห็นมัวไม่เห็นมัวไอ้นี่มัน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เพื่อนกัน
อ่า
เบาๆ
เบเป็นเด้อให้เป็นเด้อตัวป่ะ
อืม ตัวมันมันเนี่ย มามันเนี่ย เสีย
แพ้แก่แพ้แก่ดิ
แพ้แก่
มามามา
แพ้แก่
แพ้แก่
มามา
แพ้แก่
อ้าว
แพ้แก่ไป
แพ้แก่แพ้แก่
นี่ จำกูไว้
แพ้แก่แพ้แก่แพ้แก่
ไอเด็กนรก ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไม่หรอกพี่ไม่
เลยเครื่องหนึ่ง
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
ทางไหนทางไหนจะได้เก่งเถือก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้
เว้ยไอ้นาฬิกา
ใช่
รู้ไหม ทำไมโดนอย่างนี้
อ่า
สมควร
สม ไม่ได้ผมไม่ว่ามา
กูตัดหนวดแล้วออกน่าจะเครื่องหนึ่งเนี่ย
นาฬิกาเด้อ
เดี๋ยวสอบก่อนเคยเห็นเกมที่เขาเล่นนี่ว่า
เออเอาเอา
โอ้ ไม่มาไม่มา
บ่เอาแล้ว ที่นอนแม่ผม
อันนี้อันนี้ อันนี้เลยแหละอันนี้เลยแหละ
อ่าขอหันเลยชุบน้ำพร้อมแม่ชุบน้ำพร้อม
ดู ไม่โอ้ผมน้ำผมน้ำโอ้ไปโอ้โห สบัน
วัน
จะบัน
น้ำกระจาย
เออยังไงยังไงว่าอย่างไร
โอ้กูสั่งบ่ชนะแท้วะ
โอ้ปอบปอบปอบ
เอาไอ้เอา
ต้องมีนาแล้วแม่งสุด
ทางไหน
ตรงนี้นาแล้วแม่งสุดนี่
ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้
โอ้โห
โอ้ไอ้นี่ฮะ
เฮ้ย
อ่ะ
เนาะ
แก่วะแก่วะแก่วะ
อ้า
แพ้แก่แพ้แก่
ว
ตบไม่เกรงใจยันข้างหลัง
เออ
มันต้องมีงานแก้จังวะนี่
กูบอกจะว่าหรอก
แก่วะ แก่วะแก่วะ
บ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะยัน แจ้งแจ้งที่ล่ะ
บับบัด
เออ
เอาทางไหนเราแพ้ไหมบ่
บัดบัด บัด
เอามุดน้ำบ่เอามุดน้ำบ่บ้าเนี่ย
โอ้โหน้ำใส่
มุดน้ำแบบไปไปกลับได้ไกลกว่ากันโอ้โห
พอ ให้พอเร็วกันจับเวลาวะ
อ๋อไปน้ำบ่ไปหอเร็วกัน
บอกว่ามุดไปแดง
บัด
มุดเด้อ
บัด
เออมุด
มุดเด้บ่แม่นบ่แม่นไหวเด้
ไปนี่ เออมุดไปนี่
ตายละไอ้
ได้เลยเหรอ
เอาวะ
ไอ้อ้วนไงไอ้กับไอ้มัน
มา
ตายไอ้เนี่ยเนี่ย
ตัวไหนแม่นี่
บอบ่ต่อบ่ต่อไอ้หอจุแล้ว
บอต่อบอต่อบอต่อ
จับเวลาวะ
เขาระดับผู้ฝึกอยู่แล้ว
ไอ้เบิ้ง
พูด
แต่ยันจะดื้อกับเครื่องเดียว
เอาวะ
เอา
เอาผู้ใดผ่อนเร็วกันเดี๋ยวเอาจับเวลาพร้อม
เทียหนึ่ง
เอาจับเวลาจับเวลา
จับเวลาเลย
เอาไอ้อันนี้
ด้อยออก ด้อยออกนี่
ไอ้ว่าโทรศัพท์อ่ะ
เอาเลยอ่ะ
เอาจากนี้ ว่าเอาเอา เอาไปเดียวกันเนี่ยเอาเอาจับเวลาเลย
จับเวลาดิให้ให้ออฟจับเวลากันเลย
อ่าจับเวลาจับเวลา
เอาโทรศัพท์อีก
ผู้ใดหอดสาวกันถึกตบ
ได้
อ่า
เหี้ย
เอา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 จะไหนเอาเอาแบบ
เอาขอแก้
ไปฮอด
นี่
ไปฮอดไว้
มีเวลาจับ
กลับกลับมาดีกว่ากันไปซื้อมัน
มันตายหัว
บอบอเอาไปรอบเดียวรอบเดียวเลย
เอาไปเราเดียวนะ
ใครถึงช้าสุดโดนตบ
ให้ เออ
มุดเด้อบ่แม่นบ่แม่น
ขาเข้าใจ
บ่แม่นไหวเด้
ทางไว้
ขอแก้ครับ
มุด
มุดกับมุดกับ
แพ้แก่แพ้แก่
มุด
ด้วยการมุดไป
มุดเด้
มุดนี่กับตีขาก็ปึ๊บสิ
นี่ ฮอดพุ่น
อ่ะ
ว่าผู้ใด
เห็นไหม
มุดนี่คือแบบนี้เด้แบบแบบแบบ
เวลาผู้ใดเร็วสุด
เออ
ลงไปเลยแบบ ลงเบิดเลยเด้
ลงไปเบิดแล้วก็
ว่าผู้ใดสิ ว่าผู้ใดสิเร็วสุด
ไปสิเด้
โอเคได้ได้
ไปสิเด้
ได้
หาหมายสิเด้
บ่ได้
เออ
มาไหน
ไปจังไหนล่ะไอ้
บ่น่ะน่ะก็ต้องอยู่ในน้ำดิ
แมน
โอเค มุดมุดบ่แม่นไหว
ทำ ทางหมายที่มุดเพื่อเขาเห็นอ่ะ
เออ
มุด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 
เพื่อไอ้สอนตัว
นี่นี่แบบนี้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 
มือมือเนี่ยบัดนี้ละกูตบหัวอาจารย์บัดนี้
นี่นี่แบบนี้เออ
นี่
เย็
โอ้ยโหมันก็ได้เปรียบแล้วเว้ย
ด
เอ้ยบ่เนี่ยดอกไอ้แข่งกันบ่ยากดอก
การแข่งขันมันต้องมีแค่มิชนะแล้วล่ะไอ้มันบ่มีผู้ใดชนะความกันสี่คนดอก
แมน เนี่ย
จ้ะ
สี่วิ
ประมาณนี้
ไม่แข่งยิ่งแพ้
เออ
เอวิ
ประมาณนี้
เออ
หนึ่งนาทีเขาจับแล้วหนึ่งนาทีเมื่อกี้อ่ะ
ประมาณนี้
โอ้
โอ้ยอย่าว่า
โห
กูลงไปโดดมาแล้วเนี่ยบอก
โอ้ยมึงตายแล้ววะเนี่ย
โอ้โหร่างมาเลยนะ
กูลงไปดูมาเลย
เอาโอน้อยออกโอน้อยออก
เออเอาเอา
ไอ้จับหนึ่งกันเลย
เอาให้ไปก่อนเออเอา
เอา ไอ้ไอ้ไอ้เปิดก่อน
จับเปิดกันเลย
ให้ไอ้ก่อนใส่ก็ได้
เดี๋ยวผมเปิดก่อน
มามาจับเปิดกัน
จะเวลาเด้อ
ตบหัวเด้อ
แล้วนักกีฬาเก่าได้นี่ไอ้จับ
เทียหนึ่งเด้อแตกแท้
ไอ้ว่าดึงดีกว่าวะ
ไม่ใช่แหวนเขานะวะ
ไอ้ว่าดึงก่อนดีกว่า
เขาจับตั้งแต่
ไปพวกมึงแพ้แม่
ไอ้เขาจับตั้งแต่หัวลงน้ำเนี่ย
เออ
เออเออ
เนี่ย
หนึ่งสอง
แล้ว
ไปแล้วครับ
แล้วเวลาเดินครับ
ไปแล้วครับ
เหี้ยแล้วคือไปไว้ดีเลย
เวลาเดินครับ
ไปแล้วครับ
เวลาเดินครับ
ไปแล้วครับ
ปบปบปบ
รู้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 เลยวะ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
หัวบัวหยุดนะครับหัวบัวหยุดครับ
ไปแล้วครับ เอ
อ่าสิบเอ็ดจุดสามห้าครับ
อ โอ
เออ้
มามึงโดนแน่ มึงโดนแน่ไอ้แหนม โดนแน่ไอ้ส้มจ่อง
อ่าคนต่อไป
ชอบชอบชอบ
ซ้อมซ้อมซ้อม
สิบเท่าไหร่นะสิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
ซ้อมทบ
สิบเอ็ดจุดสามห้า
สิบเอ็ดจุดสามห้านะ
เอาเบียวมา
เดี๋ยวกูสามารถ
โอ้โหชอบไปเลย
เดี๋ยวผมรออยู่ฝั่งนี้
พร้อมครับ
อ่ะ
อย่ากวนผมเด้อ
เออบอกก่อนบอกก่อนบอกก่อน
โอเค
พร้อมเราไปเลยครับ
ไม่มีการกวนอะไรเกิดขึ้น
หนึ่งสองสาม
โย
เยอะ
เยอะหัวนี่ล่ะใจสิขาด
หนึ่ง สอง ฮึบ
ครับไปแล้วครับ
โอ้ยไหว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 
กีฬาหมายเลขสอง
โอ้ไวว่ะ
โอ้ไฟแห้งว่ะ
ไหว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 คนไหวเลยไอ้เหี้ยถึงแล้ว
โอ้ โอ้ โอ
โอ้โห
้
ทำเวลาได้ดีนะครับ ทำเวลาไปได้ เก้าจุดหกศูนย์
โอ้
บางครั้งก็ต้องไปนับรุ่นก็มีอย่างเดียว
แตก แตก ตบยังสิหัวแตก มือเนี่ย
บางครั้งก็ต้องไปนับมันออกมันเร็ว
อ้าว
รอรุ่นมานี่ รอรุ่นนี้เลย
มึงเสียป่ะ
ล้างแรงขาสุดท้ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเวลาให้เรากัน
ไอ้อาจารย์เขาก่อน
อ่า
เรากดดัน
ให้อาจารย์เขาก่อน
บอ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 ออกมากูก่อน
เรากดดัน
ให้อาจารย์เขาก่อน
มึงเสียกูว่าเนี่ย
หลังแตะหลังแตะ
หมุดหมุดไปในใจกูตบตบตบเลย
หลังแตะหลังแตะ
บ่มีหยังเลย ตบตบไปเลยกูหมุดกูคิดไปในใจกูเนี่ย
อ่าหลังแตะนะหลังแตะนะ หลังแตะนะ
ไอ้เอาพวกมึงตบซะ
อ่านักกีฬาคนที่สามครับ
ไม่ต้องมุดดอก
หลังแตะหลังแตะหลังแตะ
พร้อมแล้วไปเลยนะครับ
อ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมาได้
อ้าว
เฮ้ยเ
ว้าวว้าวว้าว มันเหมือนมันเหมือน
ฟาดมา
ตบตบตบ
หนาร้อยหนาร้อยเมื่อกี้
มันเหมือนมันเหมือน
ออกตัวหนาร้อยเลยเหมือนกันนี่
มันเหมือนมันเหมือนมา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 
โอ้ยไอ้ไอ้
มามา หลังแตะหลังแตะ
มา
หัวลงแล้วก็ไป
เออ
หลังแตะอ่ะหนึ่ง อุ้ยยังนี่สอง โอ้ยขนาดจึงคือคือ
สาม สามเทือกันสาม
กันสะบัดกันสะบัด
สามเทือคือแพ้เลยบ่ครับมา
กันสบาย
สามเดือนคือแพ้เลย
กันสบายเฉย
มา
สามเดือนคือแพ้เลย
นี่ไงพี่อยู่ มามามาเอาลูกเอามาลูก อ๋อเหรอ
มามา
เออนึกออกไปข้างนอก
อ่ะ หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม
ไป
เอาละครับเวลาเดินนะครับ เวลาเดินครับ เวลาเดินครับ โอ้ยหยุด
เรียบร้อย
อย่าสโล
เรียบร้อย
อย่าสโลเราปืน
แม่งกูขอโทษได้ยังจะเขียดเลยแม่งคือเขียดถือคู่เลยนะ
มามามา
โอ้ยกูไม่แข่งแล้วมั้ง
เนอะ
วางเกี่ยวเดี๋ยว
บ่เล่นซ้อมซ้อมเลยแล้ว
โอ้ยกติกา
เฮ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบ่ได้ดอ้ก
โอ
จับไว้แล้ว
นักกีฬาคนสุดท้ายครับพร้อมแล้วไปแล้วครับ
บ่ได้ดอก บักลังแค่ไหนมันก็เร็วอยู่แล้วไง
เดี๋ยวครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปแล้ว ฟุบ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ฟุบ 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 ฟุบ
โอ้บักลังประมาณหาวิ
ฟุบ
ปึ๊บโอ้โหเสี้ยววินาทีนะฮะ
ประมาณเจ็ด
อะไร
แปดจุดหนึ่งแปด
เฮ้ย
โอ
นะฮะ
อุ้ย
้
อุ้ย
โอ
เอาสินะ
้
บอกเอาเวลาหลายโต๊ะคนชนะบ่ เปลี่ยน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 
อุ้ยเดี๋ยวขอบอกเมื่อกี้ซ้อมเลยเมื่อกี้ซ้อมเลย
เสี้ยววินาทีฮะ
ผู้ชนะปีนี้ก็ได้แค่ ไม่บิวมาเลย
อ่า
มาเล
มาเล
บทลงโทษของเรา
ย
ย
ไอ้บิวก่อน
กระโดดตบเลยกันเลยบ่
บิวก่อนบิวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาหน่อยมา
เอาเลยเออ
เอาเลยน้อง
มาครับ
เอา
รักรักรักให้เลือกเอาหัวเลยน่ะ
บทลงโทษนะครับ
เดี๋ยวได้น้องเลย
แม่น
เอาเลยน้อง
จำเด้ออันนี้เล่นเกมเด้บ่แม่นเมามาจำแต่ว่าตบซื่อๆเด้มันเล่นเกมมันมีคลิปหยัง เมาแล้วเลิกเราก็เครียดดีเด้
เออ
บ่ได้เด้น่ะ
โอ้โห
ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้
กูมันตบกูมันตบเชี
ดอก
ว่ามีอะไรในใจแล้วแหละ
ดอกนี้
มันมีเกมอื่นนอกจากว่ายน้ำไหม
นี่เป็นสองแข่งกันนี่วะ
เอาลัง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  ลังตัว
โอ้โห ดอกตะกุเลย
แตกเลยเลย
ดอกตะกุตึงจริงเลย
อย่าไปตบหม่องกลางแล้วเด้อมัน มันดิเจ็บ
มามา
มันดิไม่เยอะตบเลย
โอ้ยเอาต่อ โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ดับเบิลดับเบิลดับเบิล
เบิ้ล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 
อ๋อตัวเบิ้ลตัวเบิ้ล
ตบแฉลบตบแฉลบ
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
อ๋อ
อ่า
แม่
ครับผมผลประกอบการก็คือ
ใจเย็นใจเย็น
เรามีเราเรา
สองเกม
เราเล่นเกมอื่น
สองเกม
เราเล่นเกมอื่นไหม
เอาไงวะเขาลองหาแนวที่ไอ้แม่งถนัดบ่
อ่า
อ่า
เขาไหวถอยหลังบ่
ดังกว่าเขาอีกเลย
เอาไอ้เลือกอีกเกมนึงเอา
อ่า
เฮ้ยไอ้เลือกไอ้เลือก
แนะนำมีละแนะนำมีละ
ไอ้เลือกเลย
อ่าเดี๋ยว ยังกูขนาดแนะนำนะ
นี่กูชนะเลยนะ
กินน้ำ
ร้อยร้อยตัวอยู่เลยร้อยตัว
ลอยตัว
เออเอาวะพอดี
โอ้
หมุนน้ำหมุนน้ำหมุนน้ำแล้วบ่
ร้อยตัววะ หมดแล้ว
อ๋อหมุนแล้ว
โอ้ร้อยตัวก็
ลอยตัวนับกันเป็นชั่วโมงเลยนะ
ทำหมดนี่ไอ้ ผมก็จะชี้เลยเด้อดิ
เอาอย่างนี้วะ
เอานี่เอาว่าเอานี่สั้นๆนี่
ว้าวว้าวเกมนี้
สั้นๆนี่ มันจังเร็ว
เออ
เออแบบแตะปึ๊บ
นี่นะสั้นๆนี่
ผู้ใดเด็กจักรอบผู้ใดเด็กจักรอบไปกลับไปกลับ
ขึ้นปั๊บ
อ่ะ
เออ
อย่าว่าไปนะ เหนื่อยนะ
ได้อยู่ได้สองสามรอบอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กูว่ากูถือต้นไปแล้วหรอกูว่าเนี่ย
มึงอย่าไปเชื่อมันไม่ได้ทำกับเราเลย
บ่ไอ้แม่ละมุนน้ำบ่เก่ง
บอกแค่ว่าคือเมื่อกี้แหละแต่ว่า
บอ ตอนที่ว่าแข่งกูยังมุดไปรับได้ไหม
ย่น
เออ
เอาความเร็ว
มันต้องแข่งอ้อยหลังติดไปดีกันก็
โอ๊ะ
อันนี้หัวกูนี่กูกู
โอกาสแนะนำที่เป็นไปได้ที่สุดที่มึงจะสูสีนะคือบอกยิ่งฉุก
ไม่ได้จะมีอะไรแล้วมันตั้งอย่างไรเรื่องเดียว เอาเอาไปกันมาไปกันมา
งมหาหินมาล่ะ
เงยงมหาหิน
เอ อ
เออว่ะ
เอาปะล่ะ
เดี๋ยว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 
เออ เออ
เอาปะล่ะสวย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 
ให้หินโยนปุ๊บแล้วก็ลงพร้อมกันเออเหรียญเหรียญเหรียญ
หาหินมันง่ายไปเอาเอาเหรียญเอาเหรียญบาทดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
เหรียญมันเห็นเหรอเออมันเห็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 น
ไม่หินเอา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 หินนี่ไหม
ตาก็บ่ดี
เดี๋ยวหินดีกว่าหินหิน
นี่ไหมก๊อปก๊อปไอ้ก๊อปนี่นี่อยู่นี่
นี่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 
เอาหินเอาหิน
แต่ว่าแต่ว่าให้น้องย้อนก่อนเนี่ยเขาต้องหันหลังก่อนเนี่ย
แงนหันหลังก่อน
ให้น้องย้อนก่อนเออ
เออ
ไม่เอาทีละคนหรือพร้อมกัน
เฮ้ย
พร้อมกันพร้อมกันเลย
ฟังเสียงเอาฟังเสียงเอา
อยากกันเลย
จักเหรียญจักเหรียญ
เอาแล้วมันก็ได้อันเดียวนะ
บ่เอาหินเอาหิน
ก็ใช่กันอยากกันเลยพูดได้ได้เอ้ยไม่ได้ไหม
ต้องเอา
เฮ้ยให้ให้ให้สามอันบ่เออไอ้สามให้มีสามอันให้มีสามก่อน
สามก่อนสามก่อนสามก่อน สามก่อนสามก่อนเขาไม่มีเขาไม่มีเขาไม่มี
ผู้ใดผู้ใดเออ
ไอ้มันเห็นป่ะเดี๋ยวเราเทสก่อนมันเป็นดี
ไม่มี
จมจมจม
มันเห็นอยู่ดีว่ะ
เหี้ยมันหาไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่แต่เราไม่รู้ไงว่าโยนไปตรงไหนไง
เออมันก็ ใช่เราไม่รู้อยู่แล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว
อ่ามาได้อยู่ได้อยู่
แต่มันก่อนไงก่อนน้อย
เอาเอาสามสามก้อนน้องสามก้อน
ออฟออฟออฟ ออฟพอพี่เอาก้อนแบบนี้นะ
ไม่เอาลูกบอลเล่เลยเหรอพี่
ของกูเอาแบบหินช่างสีอ่ะ
สามเด้อสิมีคนหลอดแค่สามคน
เออ
สิมีคนหลอดแค่สามคน
อ่ะหันหลังหันหลังหัน
เออ
หันหลัง
หลังหันหลัง
หันหลัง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 
หันหลังหันหลัง หันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังเด้อ
หันหลังหันหลังหันหลัง
อย่าง
บอหันหลัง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หันหลังหันหลัง
ปาดหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกกติกาก่อน
โอ้
มีนะมีนะ
อ่า
ไอ้นี่
หันหลัง
กติกา
ครับผมกติกา
มีนะ
หันหลัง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 
คือ สิมีหินอยู่สามก้อน
หิน
เออ
แล้วสิมีคนอยู่สี่คน
เอาละมันก็มีอยู่สองอยู่นี่มันอีกก้อนหนึงอยู่แล้วเอาจากออกจากตีนมึงไหมกับบิวเซียง
บอบอ นี่
นี่
มีหินอยู่สามก้อนมีคนอยู่สี่คนนะครับผมสิโยน
อ่า
ไม่ได้เสียง
หินลงไปกลางน้ำ
ไอ้เอามา
แล้วถ้าผู้ใด
เอามา กูเห็นแล้วชัวร์ จับลักหินอยู่ไหน
แล้วถ้าผู้ใดได้หินสามก้อนนี้
กูกำลังเสียเอามันก็ดึงกูขึ้นบอกแล้ว
มันจะมีคนหนึ่งที่บ่ได้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มึงไปเอาก่อน
มันจะมีคนหนึ่งที่บ่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาขึ้นมา
ผู้นั้นนะครับที่ถือตบ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาต้องหันหลังก่อน
ว่าหันตอนที่กูดำลงไปแล้วโผล่ขึ้นมา
อ่านี่นะ
ยังต่ำต่อนี่
เนี่ย
แม่งปาดหำบัง
โอ้โห
ไอ้ตัวมันต่ำต่อ
เอาหันหลังหันหลังใส่น้ำ
อะไรอะไร
มันจะมีคนหนึ่งมาได้เด้
เอาคนลิ้นแล้วคนลิ้นคนลิ้นคนลิ้น
เออ
อ่า
คนลิ้นคนลิ้น
เดี๋ยวผมจะเป็นคนโยนครับ นะ
เอาหันหลังไงบ่ไอ้หันหลัง
เสียงเด้อ
หันหลัง
ฟังเสียงเด้อ
อะไรอะไร
เฮ้ยจับจังสี่กูก็ไปว่าได้ดี
หนึ่ง ฟังเสียงเด้อ
เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามนับไป
เริ่ม ไป ไป ไอ้เนี่ยคนคือไอ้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 
เอาครับเหลือสองครับ
นี่อันได้ไหมบอก
ไม่ไม่อยู่ตรงกลางครับไม่อยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อันนี้ได้แล้วคือครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวแล้วไปอีกสองครับ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ทำไมอยู่ตรงกลางนะครับทำไมอยู่ตรงกลางครับ ตรงกลางนะฮะ
โว้
นี่แหละนี่แหละนี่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 แถวนี้แหละ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นี่เลย
นี่แหละแถวนี้นี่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 
นี่อยู่เลยอยู่เลย
อยู่ตรงกลางเลยเห็นบ่
นี่ไง
เย้
กูหาอีกอันนึงกูอยากไปเปลี่ยนสอง กูได้ทันได้แล้วเนี่ยเลย
เอาเมียเอาเมียเอาเมีย เนี่ยอยู่อยู่ฟังนี่อีกหน่วยนึงใบให้
เดี๋ยววะ ผมยืมมาไปแล้วเนี่ย
เอาไปแล้วบ่
นี่นี่นี่แล้ว
เอาแล้วฮะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยก้อนนึงไม่ใส่วะ
ใครอยากนี่ ก่อนไงวะ
นี่แหละท่านี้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 แหละไอ้
นั่นนั่นนั่นมานี่ตัวแล้ว
บอลอยู่ท่านี้แหละ วิว
มึงหนีมึงหนี
เห็นแล้วแบบว่าเลื่อนแล้ว
เดี๋ยวทำมันจะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำ
มาอุ้มดากก็ขึ้นเลย ผู้ใดบ้านได้ได้นี่ลูกล่างได้ไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บิวได้ไป
ได้แล้ว
แม่นมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูจีเอาแม่มันดึงส่งส่งกูขึ้นแม่เห็นอยู่แม่ ได้ไหม
กู
ได้แล้ว
เดี๋ยวไอ้บิวได้ก้อนมู
กูได้ตั้งแต่ลงไปบันแรกแล้วแต่ว่ากูหาอีกก้อนนึงกูอยากให้มันถึงสองคนไหม
กูนะกูซามายืนมานั่งนี่เพื่อส่องกระจกสะท้อนจากนี่มันเดี๋ยวใส่กูมันเดี๋ยวกูผลนะกูกูกูค่อยๆย่างไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวมึงลงก่อนกูแล้ว เรียบร้อยแล้วกู
ผมยันได้ปะ
ฮะ
ผมยันได้ปะ
นี่ไง
ยันใส่ยันใส่
ฮะ เขาไล่กูเลยต่ำเลย
บ่ ยันแน่งบ่
เป็นไอเวนแพ้อีกแล้ว
เติมแล้ว
ดีอ้าวได้ได้ผู้ชนะแล้วครับผม
แม่งกูจนกูแสบตาเฮีย
ได้ ได้คนทำโทษแล้วครับผม
กูจีเศร้าเอาน้องห้าบิวตีนเพียนี้กู
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้บนลงโทษยังนี่
ก็คือเก่า
เราคือเก่าตัว
พี่กาวอ๋อ
ปาดว่ะ
โอ้ยดอกนี่ไหม
ขวดเชียงใหม่ที่ยุ่ง ขวดเชียงใหม่ที่ยุ่ง
เด้
ตบคันเลยกู
โอ้โห โอ้จนแดงเลย เย้เอาละครับผม
อย่าอุ้ยอย่าบอกก้อนหินเตียวเถอะ บอก
แม่งเหมือนแม่งแดงเลือด
ไอ้ไอ้
เบิ่งเอากัน
ร้อนหยอดโดน
เอาละผ่านเอาละผ่าน
กูให้กูให้
เอาละเข่ามุม
โอ้
เฮ้ยเช้าเหรอวะ เปลี่ยนฝั่งมั้งนะ
เปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟังเปลี่ยนฟัง
โอ้โห นี่กูคาดการณ์อะไรไม่ได้เลย กูไม่สามารถ
ไม่พี่
กูไม่สามารถประมวลผลได้เลย
กูจะตบนี่แหละไอ้หลังมันจับมือมานี่ไงก็เลยเอ้ยหรือว่าต้องไปทางเดียวกันว่าทำอะไรต้องทำไปด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห
คือดอกเนียน
ไป
อ่ะยังเงี้ย
เอา
ถอยปอดถอยปอดถอยปอด
เจ๊อยู่ไป
เล่นเลย เล่นเลย
เอา ตกแล้ว
เฮ้ยฝนตกฝนตกฝนตก
อ่ะ
เล่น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 
เย่เย่เย่
เออ
ไปแม่เท่าเชี่ยไปซื้อของกันนี่ พอดีละ
มันมีแนวย่าง
บ่มีบ่
คือเขาย่างเล่นแล้ว
ตอนรับเด็กย่างเดี๋ยว
ไป
ไปก็กูถามไม่ได้ว่าไปไหนต่อไหมไม่ไปจะกลับกูก็เลยนั่งเล่นอยู่หันตัว
เอาเมื่อกี้ว่าจะไปพูดเนาะ เพราะว่าตอนแรกมูบอกชวนไปพูดไอ้บอกว่าไปมันไกล
ไปไปอ่ะ ไปได้
อ่ะเขาว่าบ่ไปหันตอนแรกเขา
ไปกูไป
ทีนี้เขาบอกชวนไอ้ไปไอ้ว่ามันไกลบ่ไป
เสียงส่วนมากอะมึงต้องฟังอยู่แล้วกูคนเดียวไอ้เหี้ย
ได้อะไรมากินนี่
มีไก่ฉีก
โอ้มีแค่สีเซเว่น
แมนถ้ากินร้านไหนกินเลือกกินบ่ถือ
มันหลายขวด
ทั้งหลายคน เซเว่นจบจบ
อืม
ว่าไปกับผู้หญิงไปอยู่
ไปครับไปกับหมู่กับไปไปกับผู้หญิงกับไป
บอกกับหมูเขาบอกว่าไอ้บ่ไป
อืม
เขาบอกว่าไอ้บ่ไปเขาบอกว่า
ก็คือตั้งแต่ไม่มีกูคือยับยับเลยใช่ไหมจัดให้ซ้ำขยี้พา
ไม่มี มีแต่เรื่อง
อ๋อโอเคโอเคได้
เรื่องดีๆเรื่อง
ดีๆมีแต่เรื่องดี
งั้นจะได้ไม่ต้องแบบว่า
ดีๆบอกอยู่ว่าพี่ไปกับผู้หญิง
ครับ
พี่ทำได้ทุกอย่างเพื่อผู้หญิง
ความจริงครับผมไปกับผู้หญิง
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำกันเด้อ
นะ
ไปอาบน้ำกัน
มึงอาบแล้วเหรอมึงบอก
บอสกูเล่นน้ำดิ ไปอาบน้ำ
นี่ความจริง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูชวนไปผู้ว่าบ่ไปว่าแต่ว่าไปกับผู้หญิงไป
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเด้อ
แล้วคือบอกผู้หญิงมานี่
นะ
คือบอกผู้หญิงมา
โว้ยแล้วสิเอามา
กูเอามากก็ตายเหรอ
มาก็ถึงห้องหุ่มฉี่ก็ซื้อแล้ว
กูเสียวมากอย่าง
เพิ่นเอาเพิ่นแอกเอาไปแอกผู้เดียว บ่อัน
ไอ้ดว
เดี๋ยวไปอาบน้ำเขาเดียว
แอกผู้เดียว
ใจร้าย
เขาจะออกไปแมคโครเลยมั้ย
บ่กล้ามาดอกญาติเขากิน
ๆอืม
ฮะ
ไป
ถือเขาโลดล่ะ
ใจร้ายกับน้อง
เราไปซื้อของกินเนาะ
เช็ดมึงกับกูเลยล่ะกูบ่าคันเอาผู้หญิงมานี่
เออ
ใจร้ายกับน้องกับนุ่งแท้
อีดี มันเขาจะพาเราไปใส่มาใส่มัน
เป็นอย่างวะ
เราบ่เราบ่แบ่งปัน
บ่แบ่งปันรอยยิ้ม บ่แบ่งปันความสุข
ยื้อไปเขา
โอเคครับพี่น้อง
ไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอ
<laughs> ไม่น้องช่วยน้องช่วย
เอาวะ
ช่วยอยู่พี่
ช่วยเลยกดกล้องไวเลย
กู
ช่วยกดนี่ไงใช่
นั่นมันเนาะ
มึงต้องกันกูบ่เสีย
ใช่เลย
กูพยายามสิบ่บอกหยังคือว่าเออเขาบอกไปก่อน
อยากคุมไล่ที่ไหนบ้าง
อย่างนั้นเหรอ
เขาบอกไปก่อน
แม่น
มันตบกูอยู่ว่าช่วงนี้มันตบกู
เพราะว่าปกป้องไอ้เกินไป
บ่
อืม
แม่น
ฟ้ากูเพิ่งรู้ว่ามู่กูดีกับกูขนาดนี้ เราสู้สองคนน่ะมักบอกให้กู
ตบกู
อืม
บ่เราก็บอกว่าบ่แม่นบ่แม่นอย่าไปว่าให้มัน
ผู้ใด
พวกเนี่ยครับสงกรานต์มัก
ไอ้แม่น
โอ้ย
บอกให้
ว่า
บอกไปบ่เคยบอกไอ้เด้
ไอ้แม่นว่าบ่แม่นบ่แม่นอย่าไปว่า
เออบ่ยังบ่บอกบ่บอก
เอ้ากูบ่บอกว่าเนาะ
บ่แม่น
แต่ว่า
อันนี้หยิบหยิบละเอียดเลย
ก็คือไปอย่างก็มาร์คสุดท้ายเราไปคือบ้านข้างวัด
เอาเถอะ
อันนี้ยังนี่ไอ้นี่ไหม
มี
มีบ่ บ่ มีบ่
แม่นครับเอาขึ้นจากกูยันนี่ห่อน
เดี๋ยวมันคือจมลงกันวะ
บ่รู้แล้วลืมแล้วว่าสี่ยัดสี่บ่ถือ
กินยังไง อ๋อลูกชิ้น
อันนี้ลูกชิ้น
ว่าดึงออกให้มันยาวหมด
อันนี้ลูกชิ้นนี่อันนี้ลูกชิ้นนี่
ดึงออก
กินเอาบ่กิน
บ่
แม่งเจอแกล้งแล้วกู มาซอยกูแม่บ้าน
ว่า ย่านพี่น้องไม่เห็น
บอกว่าละตัวกลาง
เมื่อบอกบ้านแล้วบอยไอ้
ว่าละตัวจุดประเด็น
อ่าน
เราไปแล้วเราไปแล้ว
<laughs>
ไปไหนละบ้านแต่แบบนี่ละตัวหัวเลยตัวนี้
ตัวปัว
ตัวปัวมาเลยนี่ละ
โอ้โห
โอ้ยแม่งคนแกบ่เป็นแล้วไปใส่เออบ่ยังยังอยู่กูกูกูเห็นเป็นอยู่
ยิ่งกว่าสองสามคนเว้ยจะผมอยู่ไปอยู่นั่นในผมมาเขินเนาะนี่ละตัวโปเลยนี่ละบัก
กูพากลับ
คันคันมีผู้หญิงเพิ่มกับบ่บ่อื่นเขาดิ
หัวเลยนี่
คือความจริงเลยไอ้ที่ความจริงอย่างกูคือไปพ่ออยู่ร้านกราบอยู่ในบ้านข้างวัดแล้วกูเรียกว่าบ้าน
ไปอาบน้ำปะ
อยากกินหยังน้อง
อาบน้ำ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 
ผมอยากกินน้ำส้มครับเลยว่าเอาโทรศัพท์นี่ไอ้ไปโอนเงินเด้อได้ไอ้บ่กินมันก็เลยว่าผมบ่กินครับนั่นเลยไปเลย
อืม
ก็คือไอ้โดนมาหาผู้หญิงอยู่เชียงใหม่
อ่า
อ่ะสรุปเรื่องเลย
มันเห็นบอส
มาหาผู้หญิงอยู่
เอามึงลองซอยกูจักจักหาที่นะเอา
เยอะลองสั่น
นะ
เดี๋ยวเราก็ซอยอ้ายล่ะย้อนเราถือตบหัวอยู่นี่
เออแล้วว่าถือ
เงี้ย
ถือน้องกินอยู่นี่
อืม
ก็คือง่ายๆคือเรามาหาผู้หญิง
อ่า
มู่น่ะชวนไปขึ้นผู้ บอกว่าเฮ้ยอยากไปเที่ยวผู้ป่ะ
มันไกล
อุ้ยมันไกล
อ่า
ไม่อยากไปเอาเอามันเอา
อยากไปเถอะ
อ่าแมนแมน
บ่บ่บ่เองแน่นอนมันบอกได้น่ะ
อ่า
อยากขึ้นดอยไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเต่ามันโตย
อยากขึ้นดอยอยากขึ้นดอยแล้วเขาว่าไงอยากขึ้นดอย
ไกล
เออไกลแต่ว่าผู้หญิงชวนปุ๊บ
ไปไปดอยปุย อยู่บนดอยปุย เป็นบอกว่าจะมาขอ
ไปกับบ่แจ้งลงกลุ่มก็โดนจังซี่ล่ะ
ให้เจ้าจะรอ
แม่งต้องแจ้งตรงกลุ่มทุกอย่างเลย
อย่างตัวเนาะอย่างตัวเนาะเอาเอามา
แจ้งตัวเนาะ
แกง
กันนี่นี่
บ่ถ้าอ้ายหลงเยังไง
มันย่ามึงเด้ มันย่าโตล่ะ
ที่เจ้าสบู่ลงสานะ
เหมือนกู ครับนี่
เอาน้ำเอาน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำไปแม่คอซื้อของ
มาไม่
แมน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 
คือ คือสรุปเรื่องเลย ไอ้โดไปกับผู้หญิง
อ่า
คือว่าทิมมู
อ่า
เอาจริงเลยไอ้มักเขาอีหลี
ทิม
ไอ้จริงจังเลยไอ้มักเขา
อีตันนี่บ่
เอาบัตรไอ้เอียนเอื้อยอีน้องไปไอ้ก็ว่าไอ้มาเขาแล้วก็ทักไปหาเขาอยู่นั่นคือจังไงคือแล้วสรุปมากี่ไหนมากี่นี่บ่
เขาโดดแคปมาอยู่ดิ
เพราะงั้นเอื้อนออกไปกับเขาน่ารักแต่ว่าพวกคือจะจีบ
ผู้ยิ่งนะ
บอกว่าไอ้จีบ
ผู้หญิงน่ารักแมน
ไอ้จีบ
ยิ่งนะ
น้องป๊อปฟังไหมครับผู้หญิงน่ารัก
ไอ้จะกินตัว
น้องป๊อปมันน่ารักน่ารักจริงๆนะ
อ่า อ่า
แต่คนนี้คนแต่คนที่ผมเจอวันนี้คือผมคุยมานานแล้ว
ชอบชอบ อ๋อ
ผมคุยมานานแล้ว
อีเพืองนี่บ่
ซื้อมา
มึงชื่อเผืองกันบ่
สมรัก
ชื่อเล่นชื่อบีนบ่เดี๋ยวจุบันแม่เอิญเผือง
บีไปแล้วนะพึ่ง
บีเวลพึ่งชื่อจริงชื่อฮันนี่บ่
เนี่ย
ฮันนี่ชาแนล
ยังอะยังอะเอ็นออกข้างนอกเอินให้มูเอินท่านนีนะจะกลับบ้านเมียเอินเพืองเนี่ย
เออ อีเผือง เอาบี อีเผือง
เอามือแรกนี่เห็นยังกินอยู่นี่เนี่ย
บ่บ่ไอ้บ่ต้อง
ก็ท่านไอออกไปคือเกาดิ
คนนอกคนนอกคนนอก
ก็ท่านผมออกไปคือเกาดิครับพี่น้องครับ
เออ ไปด้วย
พี่น้องครับ
เอาไปไอ้มันคนนอก
ไปหาอีแดงผู้สาว
นี่แหละ
เอาเอามั่งหมักให้เขาเอื้อนนี่ไหมเอื้อน ให้ลูกบอย
ให้ลูกบอย
ที่บ้านซื้อแดง
ซื้อมันจะเป็นจังหันดีเนาะ
ให้ลูกบอย
แดง